เอ้ยแมวเลี้ยงไว้ที่บ้านนะดูเลี้ยงไว้ที่บ้าน โก้เจ้า เออมันไปแล้ว แมว โก้ไม่เละ ไปหาหมอวันนี้ ไปหาหมอยาตั้งเยอะแยะอยู่ 2,000 กว่าบาท 200 กว่าเหรียญ 2,000 กว่าบ้านเราก็ 2,000 กว่าบาท มันไปแล้วนิ่งแล้ว ให้ลูกชายเอาใส่ลังให้เอาไปวัดไหมอะเย็บ สงสารมันเลยนู่นดูนะ ขี้ก็ทำสะอาดนอนอยู่สบายขึ้นลงขึ้นลง มันไปกันเนี่ย มันเป็นก็เหมือนคนนั่นแหละเป็นไปแล้วดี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 โกแล้วดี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  ตายอยู่แล้วดีดีไปแล้วน้องเห็นยังมันนอนนิ่งเลยเห็นยัง เห็นยังมันนอนนิ่งเลย สงสารมันไหมอ่ะ สงสารมันไหมคะ โอ้ยสงสารแมวมันไปแล้วดีดีไปแล้วดีดีว่าไม่ต้องนี่พอดี แมวก็เอาไป เป็นโรคอะไรเขาเรียกว่าเหมือนกับคนเลย เป็นโรค เอวชี้อันชั่วกิ่ว เอวชี้ เป็นโรคไต เอวชี้เป็นโรคไตอ่ะแล้วก็ไปป่าแล้วไปที่โรงหมอป่าแล้วใช่ไหมไปโรงไอ้นั่นน่ะ สัตวแพทย์อะไรก็เนี่ยที่เนี่ยเขาป่าแล้วไปน้องไปไหนไปดูมัน มันไปแล้ว ก็ป่าแล้วก็ ไหลไหลไหลไม่ตีมไม่ตีม ทิ้งอะไรอ่ะน้อง พอป่าเสร็จแล้วอยู่ได้หลายวันนะแล้วเมื่อกี้วันนี้เพิ่งพาไปหาหมออีก พาไปหาหมอตัว2,000 กว่าบาทยังไม่ได้กินยาเลยมันไปแล้ว ตายเลยมันไป มันเสียเลยน่าสงสารมันอีก แต่นะ 不可以这样不可以这样这个这个这个别人你别在这多这个要来别在这多นี่ไว้ตั้นบุญหนอแกดีหนอ อ๋อเดี๋ยวยุงเข้ามาเร็ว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 อย่าไปอย่าไปอย่าไปไปชิวๆมาชิวๆมา เออชิวๆมาไหมกี่ปกติ มันตายยัง เดี๋ยวสงสัยพาไปวัดนะวัดไทยอ่ะพาไปวัดไทยไปฝังดูว่าเป็นยังไง ดูว่าลูกชายมันเอาไปไหน แมวก็เหมือนกับคนนั่นแหละ น้องเล่นอีกแล้ว น้องเปิดประตูเล่นอีกแล้วเล่นจริงๆกันเด็กนี่
ไอติม
วางสิคะวาง เอาไปเก็บเอาไปเก็บ
ไอติม
เป็นฟินอ่ะเป็นฟินนี่ซื้อเต้าอ่ะเป็นฟิน อ่ะ
ไอติมปลากู
เด็ก เออ โอ้ เป็นฟินตาโก เป็นฟินนี่ซื้อเต้าเป็นฟินอะไรไงเป็นฟินเกียร์โลลูก เกียร์โลอ่ะ โค้งโค้งอ่ะเป็นฟินเกียร์โลอ่ะ น้องเดินเหมือนเป็นฟินเลย <laughs> ทำไมเดินเหมือนเป็นฟินเลยอ่ะ เออเป็นฟินมันเดินแบบนั้นแล้วเดินเอาเดินเอาเดินดูเอาเอา ไอเด็กนี่ เอาไปเก็บไป เอาไปเก็บในตู้เดี๋ยวชิวๆมาไปเดี๋ยว เอาไปเก็บเดี๋ยวหน่อยชิวๆไหลอ่ะชิวๆไหลอ่ะเอาไปเก็บ เก็บสิก้าเก็บ
ไอติม
ไปอาบน้ำดีกว่าน้องไป
ไอติม
โอเคนะคะคลิปนี้แค่นี้โอ้เป็นเป็นฟินเออเป็นฟิน
ไอติม ไอติม
น้องสิงงอยู่นะ ยายจะสิงงแล้วยายจะตามน้องแล้วเนี่ย เดินเหมือนเป็นฟินดู โอเคนะทุกคนอย่าลืมดูคลิปนี้แล้ว เศร้านิดหน่อยเพราะแมวมันเลี้ยงมาหลายปีแล้วเลี้ยงให้มันเป็นโรคเขาเรียกว่า เป็นโรคไตใช่ไหมเอวชี้ เป็นโรคไตแล้วแมวมันกินพวกอาหารน่ะกินพวกอาหารแน่นอนว่าเป็นแบบนี้หมดแมว ถ้าไม่เหมือนว่ากินพวกอาหารซองมั่งผสมเม็ดมั่งอะไรแบบนี้ แล้วไปผ่าตัดแล้วนะผ่าตัดแล้วก็ อยู่ได้เป็นเดือนกว่านะผ่าตัดแล้วก็เป็นเดือนนี่ปีใหม่กุจีนยังไม่เลยเลยนะ15 วันกุจีนยังไม่เลยเลยนี่มันไปเลยนะ ลูกสาวมาลูกสาวก็พาไปหาหมอ หมดไปก็2,000 กว่าบาทแมวมันเยอะกว่าคนหญิงจ่ายเงิน ยามันก็แพงยังไม่ได้กินยาเลยก็ไปเลยแล้ว โอเคนะทุกคน